ก็โลกก็สวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยจากนอกโลกวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำมูมวยไทยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ rank 4v4 นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ ผมก็ อยู่ rank Heroic นะครับคือ rank แดงนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ rank แดงนะเสื้อกันซึ่งคือแบบไต่ยากไต่เย็นมากเลยให้น้องแบกเฉย เลือกผมขึ้นมาได้แต่ผมจริงๆผมแบกเองส่วนถึงโกถึง Diamond 2นะแล้วมันอยู่อย่างนั้นผมก็เลยเบื่อให้น้องมาแบกซะเลยนะครับ ให้มันจบๆนะฮะ ท่านผู้ชม ซึ่งนะครับผมก็จะบอกไว้เลยซีซั่น10นะครับ จะ re rank วันที่ 20 มกราคม65นะครับท่านผู้ชม ก็คือ เขาบอกอยู่ว่าถ้าถึง 81 ดาวถึงเท่าไหร่นั่นแหละ มันจะขึ้น Grandmaster นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่าผมจะขึ้น Grand ได้ไหมครับ ตอนนี้ผม Heroic 2ดาวนะฮะ นั่นเองนะครับ แล้วก็ กิจกรรมนะครับ ขอรีวิวก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ปักธงนะครับท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมนะครับที่เข้ามาในปีใหม่นะครับ8มกราคมถึง 14 มกราคมนั่นเองเลยนะครับ ส่วนท่าทางที่ผมโชว์อย่างนี้299เพชรนะครับ ไปซื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอันไหนเนี่ยมันหายไปแล้วอะครับท่านผู้ชมช่างมันเถอะนะครับ เนี่ยครับก็คือท่าแบบเนี้ยไปซื้อได้นะครับ อย่างเท่เลยนะท่านผู้ชมดูดิเท่มากครับ มาเดี๋ยวผมกดเลยครับท่านผู้ชม ยายผมอัด ครับ เย้เย้ ครับท่านผู้ชม ผมเปิดเรียนแล้วนะครับใครเปิดเรียน comment ฮะ หรือว่าเรียน on hand ครับ จะถามผู้คำถามเลย comment มานะใครเรียน on hand ออนไลน์ เดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับนี่ผมเตรียมของพรุ่งนี้ผมก็ไปโรงเรียนนี่เป็นเวลา1 ทุ่มนะครับ อัปเดตชีวิต มาครับท่านผู้ชมเล่นแรงกันลายกัน ยายคีย์บอร์ดมากันเลย <laughs> เดี๋ยวยายก็กลับนะครับกลับโคราช ฮะ แต่บ่นเพื่อได้ดีนะครับ บ่นเพื่อให้ได้ดีนะแต่ผมก็ดีนะฮะท่านผู้ชม นี่คือ นี่ครับท่านผู้ชม เพื่อนเรามีใครบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ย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 เครื่องผมก็จะพังแล้วเนี่ย เครื่องผมมันรวนแล้วไม่ได้พังหรอกรวนแล้วพูดผิดนะครับใช้คำผิดโทษทีครับ เมื่อกี้ผมเจอตน ผมแอบก่อนนะครับ โอ้โอ้อะยังไม่ทันทำอะไรเลยครับเก็บ2แล้วหรอ ไวมาก ไปช่วยเพื่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย
เนี่ยเพื่อนเขาชุบได้แล้วเพื่อน
เดี๋ยวมันรวนน่ะ โอ้มันรวนมากอะท่านผู้ชม ดูดิมันแหลกโอ้โหเอ้ยเพื่อนไม่ใช่เพื่อนไม่ผมหมายถึงผมแหลกครับ ผมไม่ได้มีข้ออ้างนะแหลกจริงครับ ผมขอแม่ซื้อโทรศัพท์เนี่ยโอ้โหดูดิ มาเล่นเกมไม่สะดวกเพราะอย่างนี้นะท่านผู้ชม น้องมาแบกผมซะเลย จบนะครับขึ้นแรงแดงเลยนะครับ โบนัสแม่ของผมเคยบอกว่า ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ไม่เอาไปในพรุ่งนี้นะ
ไม่ได้เอาไปครับไม่ใช่วิชาชีพฝากทิ้ง แม่ถ้าอยากใครทำงานเก่งเหมือนแม่ก็มีลิงก์นะคลิปที่แล้วนะ แต่คือดูดิ ขอแม่นะแม่บอก ห้ามพูดมากไม่งั้นไม่ซื้อให้เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันแหลกเนี่ย
เนี่ยนี่ไอ้นี่จดกันบ้านก็ไม่เอา
ขาดใจจริงๆเลยครับ
สมุดจดกันบ้านก็ไม่เอาเห็นไหม
ไม่มีกี่เล่ม
ไม่
เล่ม
ผมก็ใช้อยู่ ในยายขี้บ่นนะครับท่านผู้ชม
ใช้มันจะมีกี่เล่มเลย
ครับผม
มันไม่ละเอียดอย่างนี้
โอ้ย สวยเลยครับ หลังขวาแล้วมาด้วย ขออภัยนะครับที่ผมเล่นกากเกินไปครับ ตัวเคอย่างดีเลยนะแต่ A หลอกก็ดีเหมือนกัน ถ้าผมมีโอกาสเติมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเติมนะครับ เดี๋ยวผมก็เติมนะแต่ผมได้เงิน จากตานะก่อนผมไปโคราชยายสั่งของ500ผมก็ต้องให้ แม่ยายนะครับเพราะยายเป็นคนแหล่งกำเนิดของเรานะครับก็ นะครับแต่ เวลาผมไม่ได้อยู่ในคลิปนะครับผมจะไม่ให้ยายเพราะว่ายายคือแบบของ500ยายจะสั่งกาแฟใช่ไหมครับ เห็นนะยายจะสั่งกาแฟนะครับ แบบ เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผม นะฮะถ้ามีโอกาสนะครับท่านผู้ชม ผมจะเติมเกมให้ทุกคนนะครับเป็นคนแรกนะครับรายสัปดาห์นะครับเอ้ยเติมเกมลองดูทำ challenge ดู เติมเกมให้ทุกคนนะอิจฉาทั้งวันและสายเติมแต่เล่นกากนะคือจะกติกานะครับอันนี้คือถ้าใครดูคลิปนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าผมมีเงินเติมเกมนะครับ ผมก็จะโชว์นะครับหน้าบัตรนะครับ ผมจะโชว์หน้าบัตรนะครับถ้าใครมาดูคลิปนะครับคนแรกนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องได้แน่นอน แป๊บนึงมันค้างมากเลยมันทำอะไรไม่ถูกยังไงก็ตายครับ ผมขอมั่นใจเลยว่าแพ้ครับ เพราะผมไม่ถนัด Desert ครับ แล้วผมไม่น่าเอาแม็กซิมถอดออกเลยอะ โอ้ damage ผม อุ้ยเหลือหนึ่งท่านผู้ชม โอ้ไม่มียาตายครับ บอกเพื่อนไม่ได้ ว้าว เพื่อนแบกเราครับ <laughs> มา ผมซื้อลูกซอง ผมเอานี่มาสลับกันนะถือง่ายดีลูกซองจับปุ้งนะ เกม Roblox ถ้า comment มานะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ผมเล่นกากมากเลยนะครับอีกเช่นเคยนะส่วนใหญ่ผมไม่เล่น Roblox นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนผมกำลังดักนะครับ อันดับแรกนะครับรีวิวท่าใหม่นะครับโอ้โห อย่างเท่นะครับ เฮ้ยกลืนสกานะครับ ยังตึงนะเพื่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ เพื่อนตึงมากครับ ท่านผู้ชม โชว์ท่าสกาน่ะ เอาเรื่องนะครับผมไม่น่าไปต่อโต้เลยนะครับท่านผู้ชมท่าสกาเมกาโลดอนนะฮะกับเอเคมังกรฟาร์มิงดาโก้นะเก่งนะเก้นะครับ ยังตึงนะครับท่านผู้ชมยังตึง โอ้เครื่องผมจะค้างเป็นไรไหมนี่ เฮ้ยมันไม่ยิงมัน ขอล่าคิวนะครับโทษที โอ้โหทำไมเครื่องมันแหลกนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกว่าแค่นี้ก็ยิงไม่ได้ใช่ไหมจริงๆอะมันยิงได้นะ เพราะว่า เครื่องผมไม่ดีนะครับแล้วผมก็มาอัดคลิปด้วยนะมันก็ยิ่งแหลกไปเลยนะครับ เมื่อกี้เพื่อนกดท่า AK นะครับมันทำให้เลยแหลกเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะตอนเวลาเต้นท่านี้ มันจะแบบไม่ดี เซ็งอยู่นะ <coughs> จังหวะนี้เข้าหน้านะครับ <coughs> มันนำ2-2นะ โอ้โห damage ผม ซวยเลยซวยเลยครับ ซวยเลย เฮ้ย ทุกคนอย่าว่ามิ้นนะ นี่มันกากจริงๆนะ damage 104นะเดี๋ยวเอาใหม่นะ เฮ้ยสวยแล้วแตกหนึ่งแน่ มันเข้ามาแล้ว เมื่อกี้ไม่ตายมั้งสองนัด เรียบร้อยครับ มันแหลกนะ อุ้ย อุ้ยโอ้โหเรียกครับท่านผู้ชมไปซื้อใหม่เลยโทรศัพท์ครับ แหลกนะเดี๋ยวมันยิงไม่ เฮ้ยผมโอ้โห
Double kill.
โอ้ทำไมเครื่องมันเป็นอย่างนี้โอ้ย เครื่องมันโอ้ เบื่อท่านผู้ชมเครื่องมันแหลกอะมันค้างบ่นนะผมเป็นคนขี้บ่นก็ขออภัยด้วย
ไปไปไป
ตอนนี้เรากำลังจะอ้อมนะครับท่านผู้ชม สวยเลยเพื่อน
Blood.
เพื่อนยิงแตกแล้ว อุ้ย ไอ้เครื่องมันแหลกจริงเนี่ยดูดิ มันอยู่หลบหลบหลบเราหลบไปก่อนนะครับ ตัวนี้รู้แล้วว่าโอ้ ยิ่งพูดยิ่ง ยิงนะฮะ damage ยิ่งแรงนะฮะ โอ้สวยแล้ว
โหหน้าเก่งจัง
ไหวเพื่อน เอ้ยมันยิงแตกแล้วอ่ะ ยังไงตานี้ผมว่าแพ้อะครับ นี่ผมเดาไว้ก่อน โอ้ สวยแล้ว
Double kill.
ทางนี้ก็มา อุ้ย ร้อยครับเรียบร้อยครับอุ้ยโอ้โหเผื่อไปตายหมอกอะ อะไรวะเนี่ยคนโง่นะครับไปตายหมอกนะครับเมื่อกี้ผมปาระเบิดโดนไปหนึ่งแล้วนะ โอ้เพื่อน โอ้โหเอ้ยทำไมผมเล่นกากขนาดนี้ เดี๋ยวเรื่องแรงค่อยว่ากันนะเรามาเล่นโหมด 1-1ดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอ้เมื่อกี้ โง่มากครับ ก็คือผมจะโฆษณาก็คือว่าโหมดแรงบอลมันมาใหม่นะแล้วก็กดไปเล่นเลยนะฮะ แรงนี้ง่ายขึ้นแรงไวด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวอันดับโอ้ไม่ทันแล้ว ผมว่าผมจะสุ่มนะครับตั๋ว EVO นะครับ ได้ของกินน้ำส้มก่อนนะครับ สกิล ทำไมเขาอยู่เฉยอะ อุ้ย อุ้ย ว่าจริงๆเขาก็ตึงนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้โดนเขาหลอกง่ายครับ โอ้โหเอ้ยไม่บอกตั้งแต่แรกดีตายเลย อันนี้อัดตัวนะขออภัยนะครับ เพราะผมอัดตัวนะผมไม่ได้อัดหัว อุ้ย ได้ครับท่านผู้ชมเอาจริงเลยเอาจริงนะครับ แค่อ่อนให้มันเฉยๆครับ ให้อ่อนให้เขานะขอโทษที่พูดมานะครับ อ่อนให้เขาเฉยๆนะครับ เดี๋ยวตาดีผมเอาจริงนะฮะ ดูนะฮะ เขาจะปาระเบิดไปก่อนนะ อัดตัวครับผม ผมจะไม่อัด ถ้าหันหัวก็หันหัวนะอันนี้คือผมแบบต้องแรงนะมันเป็นแรงนะ เป็นแรงเป็นแรง มาดูนะ นะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับโอ้โห โอ้ย ดูเป็นที่ ผมมี skill แล้ว แต่ไม่มีความสามารถนะ
กินเอา
เดี๋ยว
น้ำโมเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ไปกินให้หมดกินพรุ่งนี้
อุ้ย
ใส่ตู้เย็นไว้ไป
อุ้ย ได้ไงอ่ะ อุ้ย
จะได้แล้วค่ะมันมี OTP ไปที่เบอร์
อุ้ยอะไรวะ
9444อะค่ะ6873อยู่ด้วยกันนะคะ อ๋ออ๋ออันแล้ว พี่พิมพ์โทรไปหาพี่หมอได้ไหมไปขอ OTP อะค่ะที่จะตั้งเข้าไปใหม่แล้วก็
ขอโทษครับ อย่าด่าผมกากเลย สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์
โทรเลยเนาะ <laughs> โอเคค่ะค่ะ
กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
มีค่ะ 089444 เนาะ6873
ขอให้โชคดีแต่อันดับแรก
ค่ะค่ะ
เรามาสุ่มนี่กัน ลืมแลกอันนี้นะ ไม่แลกว่ะ
สวัสดีค่ะพี่หมอนฤพล พิมพ์พี่พิมพ์ค่ะโตเกียวมารีนะคะพอดีตั้งรหัสให้หน่อยให้คุณแพ็กกี้อยู่อะค่ะมันจะมี OTP ไปที่เบอร์รบกวนดูให้หน่อยได้ไหมคะ6ตัวค่ะเดี๋ยวจะตั้งรหัสให้อะค่ะ SMS ไปอะค่ะได้รับไหมคะ เดี๋ยวนะคะ436ค่ะ 7 3ใช่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะ
ลืมเลยครับ สำหรับที่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพราะว่า เหมือนแกลงทะเบียนไม่สำเร็จอะค่ะโอเคได้แล้วโอเคค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป
ที่ทำให้เราโอเค
สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
บ๊ายบาย บุ้มบุ้ม